ครับท่านผู้ชมครับ ภารกิจของพี่มาโชว์นะครับวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับเดินทางนะครับจาก ทะเลนะครับไปสู่ยอดดอยนะครับในระยะทางที่ไกลเหลือเกินนะครับระยะทางแรกนะครับพี่มาโชว์จะเดินทางไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับด้วยระยะทางประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่ากิโลด้วยกันนะครับและจากนั้นก็จะเดินทางจากแม่สอดนะครับไป อำเภออุ้มผางนะครับ นะครับด้วยระยะทาง มากไกลนะครับเพราะว่ามีโค้งทั้งหมด หนึ่งพัน สองร้อยสิบเก้า โค้งด้วยกันนะครับเป็นเส้นทางที่ยากลำบากไปทำไมภารกิจนี้นะครับท่านผู้ชมที่มาโชว์จะพา ไปชมวิถีชีวิตนะครับของน้องๆนะครับที่ มีวิถีชีวิตอยู่บน อยู่บนชาวเขานะครับอยู่บนเขาว่าเขามีวิถีชีวิตอย่างไรมีการเรียนมีการกิจกรรมมีวิถีชีวิตการดำรงชีวิตเขาอย่างไรนะครับของศูนย์การเรียนรู้นะครับของ ชาวไทยนะครับของแม่ฟ้าหลวงนะครับในศูนย์การเรียนรู้ โกทะนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบเอ็ด โค้งนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันบนดอยครับว่าเป็นยังไงครับจากพังงาสู่แม่สอดนะครับ ติดตามชมดูนะครับ
ที่เราร่วมทางกัน
ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้พี่มาโชว์นะครับก็ได้มาอยู่ที่นะครับท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดนะครับของกรมท่าอากาศยานนะครับกระทรวงคมนาคมนะครับมาวันนี้นะครับภารกิจของพี่มาโชว์นะครับก็คือ จะร่วมกับท่านคณะอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการจัดการศึกษานะครับในถิ่นทุรกันดารนะครับในภาคเหนือนะครับซึ่งก็มีพี่น้องเพื่อนครูนะครับที่ทำงานนะครับในที่สูงนะครับก็จะนำผลงานต่างๆแล้วก็นำแนวคิดนำนโยบายมาประชุมเพื่อที่จะบริหารจัดการศึกษานะครับของกรมส่งเสริมการเรียนรู้เราวันนี้ภารกิจของเราจะเป็นยังไง อย่าลืมตามพี่มาโชว์ไปดูนะครับภารกิจที่สำคัญจัดการศึกษาในถิ่นทุรกันดารภาคเหนือครับตามไปดูครับ
สกรพังงาวาไรตี้ แต่งไปด้วยความฮาและไอเดียดี ปล่อยหัวใจให้โรดแล่นไปทุกที่ ที่นี่คือพื้นที่ของเราสกรพังงารวมใจไว้
นางวิภาวรรณ ดอกศิลา นายอธิ ยักษ์เชษฐ์ เจ๊าชาเพชร
สร้างรอยยิ้มเติมฝันให้ทุกวัย ถ้าเธอเหงาถ้าเธอเศร้ามาเลยไหม
พี่มาโชจะพาไปดูว่าภารกิจของวันนี้ซึ่งเด็กที่นี่นะครับไปทำการแข่งขันวาดภาพและได้รับรางวัลจากประเทศญี่ปุ่นมาจะเป็นยังไงนะครับเราไปติดตามชมกันได้ด้านในครับเดี๋ยวตามพี่มาโชว์มาเลยครับ
ร่วมแรงร่วมใจ ว่าจะเวลาใดที่
ครับอันนี้ก็เป็นศูนย์การเรียนชุมชนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าด้านในนะครับท่านอธิบดีนะครับกำลัง เด็กมานำเสนอท่านอธิบดีมีอะไรเราไปดูกันนะครับอยู่ที่นี่นะครับเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ชั้นอะไรครับ
ปสามค่ะ
ฮะ
ปสามค่ะ
ปสาม เรียนเรียนปสาม โอเคมีกี่คนครับปสาม ฮะ
สิบเอ็ดคนค่ะ
สิบเอ็ดคน สิบเอ็ดคน อ๋อสิบเอ็ดคนแล้วคนข้างหลังปอะไรลูกปสามทั้งหมดเลยห้องนี้ เก่งมากเลยครูวราพรนะครับวันนี้ลูกๆรู้จักท่านอธิบดีไหม วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมาอยู่ข้างหลังลูกนะครับเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ชื่นทัศนากรดอนเหนืออยู่ด้านหลังนู่นเห็นไหม คนนี้เห็นไหมเป็นเป็นเจ้านายของของผอเห็นไหมคะ เนี่ย โอเคบ๊ายบายเก่งมากลูกก็ได้ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านอธิบดีนะครับก็อยู่กับนักศึกษาชั้นประถมปีที่หกนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กชาวเขา ใช่ไหมคะ เด็กชาวเขานะครับแล้วก็ มีกิจกรรมการเรียนการสอนที่นี่ ก็ก็เหมือนหลักสูตรการศึกษาขั้นทั่วไปนะครับกับนักเรียนนะครับก็จะพาท่านอธิบดีนะครับไปดูแปลงผักโครงการอาหารกลางวันนะครับ นะครับว่าพวกเขาอยู่กันอย่างไรนะครับก็เราก็ไปดูกันนะครับ เด็กก็แนะนำท่านอธิบดีนะครับ
ใช่ครับเสร็จแล้วครับตอนแรกโอ้ดูไม่ได้ราคาร่วง
แปลงเกษตรนะครับของนักเรียนนะครับชาวไทยภูเขานะครับที่จัดการเรียนรู้ ทักษะชีวิตนะครับ ก็มีการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเกษตรนะครับการเลี้ยงปลานะครับตอนนี้นะครับท่านอธิบดีนะครับก็กำลังให้อาหารปลาดูนะครับ
มาลูกมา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 ประเทศน้อยเร็วมา เอาไว้เอา
ใช่ค่ะ มะกุเทศ
รำอะไรครับ
เต้นครับ
เต้นอะไร
ลำครับ
ฮะ
ลำครับ
รำอะไร
เพลงอะไรลูกกะเหรี่ยงอะค่ะ
เพลงกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยง ครับไปอยู่กับจานสาม โอเค
สวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้เด็กอะไรรอแสดงเหรอ ฮะ นั่งชม มีพี่ไหมพี่ได้เต้นไหม คนไหนเป็นพี่เต้นอยู่ อ่าสักครู่ก็เป็นฐานวัฒนธรรมนะครับที่เวลาแขกบ้านแขกเมืองมาก็มีการแสดงต้อนรับ นะครับให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาชมนะครับก็เป็นวิถีชีวิตหนึ่งเป็น
ไม่มีค่ะ
ก็ช่วยโรงเรียนทำกับข้าวได้ไหมปลูกผักได้ไหม
วันนานได้ค่ะ
ปลูกผักด้วยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็น บทบาทหนึ่งนะครับที่ทาง ครูกรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่จะมาถ่ายทอดและให้ความรู้ในการจัดการศึกษาในกับภาคของนักเรียนที่ได้โอกาสนะครับแล้วก็จัดการศึกษาบนความยุ่งยากนะครับเราก็มีหลายๆฐานนะครับที่ให้ทุกคนได้เรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นฐานวัฒนธรรมฐานเกษตรแล้วก็ฐานที่ท่านอธิบดีกำลัง ศึกษาดูงานอยู่เดี๋ยวเราไปดูท่านอธิบดีที่นั่นเลยนะครับตามไปดูท่านอธิบดีครับ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคืออะไร จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืช เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่พบได้ทั่วไปตามธรรมชาติ ทั้งในดินและน้ำ ทำหน้าที่กำจัดของเสีย ก๊าซและสารพิษต่างๆ ค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมหนูจะให้น้องสุวนันท์เป็นคนบอกค่ะ
โอเคเก่งมากเดี๋ยวท่านอธิบดีมาลูกคุยแบบนี้นะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ซ้อมซ้อม <laughs>
สกรพังงาวาไรตี้ แต่งไปด้วยความฮาและไอเดียดี ปล่อยหัวใจให้โรดแล่นไปทุกที่ ที่นี่คือพื้นที่ของเราสกรพังงารวมใจไว้ สร้างรอยยิ้มเติมฝันให้ทุกวัย ถ้าเธอเหงาถ้าเธอเศร้ามาเลยไหม ที่นี่มีเพื่อนที่นี่ไม่ห่างกัน มาพร้อมรอยยิ้มมาพร้อมเสียงหัวเราะ เติมความสุขในใจเราเสมอไป รวมแรงร่วมใจไม่ว่าจะเวลาใดที่นี่คือที่ที่เราร่วมทางกัน
ครับวันนี้นะครับพี่มาโชว์นะครับได้มาเดินทางมาถึงนะครับสกร ระดับอำเภออุ้มผางนะครับจังหวัด ตากนะครับเพื่อมาติดตามภารกิจที่ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ท่านธนากรนนเหนือนะครับมาลงตรวจเยี่ยมพื้นที่สูงนะครับซึ่งเป็นโครงการมอบทุนการศึกษาให้กับ เด็กนักเรียนที่นี่นะครับเป็นโครงการหนึ่งนะครับที่น่าติดตามน่าสนใจจะเป็นโครงการอะไรบ้างนั้นเราไปดูข้างในครับวันนี้มีนักเรียนแล้วก็พี่น้องชาวอุ้มผางนะครับมาให้การ ต้อนรับแล้วก็มา ให้ข้อมูลหลายๆอย่างเราไปดูกันว่าที่นี่มีการศึกษาอย่างไรตามไปดูครับ
สกรพังงาวาไรตี้ เต็มไปด้วยความฮาและไอเดีย
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับท่านอธิบดีนะครับกรมส่งเสริมการเรียนรู้ท่านธนากรดอนเหนือนะครับได้ลงมาในพื้นที่ของอำเภออุ้มผางนะครับ จังหวัด ตากนะครับเพื่อมา มอบทุนการศึกษาให้กับ เด็กนักเรียน ศูนย์การเรียนชุมชนนะครับ ชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงนะครับ ที่ศูนย์เรียน เรียนอะไรคะ
อบชบ้านแม่ละมุงคี
เหรอคะ ดีใจไหมที่ได้รับทุน
ดีใจค่ะ
ดีใจคิดว่าทุนการศึกษานี้ลูกจะเอาไปใช้อะไรลูก
ไปซื้อหมูค่ะ
เนี่ยครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นความคิดหนึ่งของเด็กนะครับ ศูนย์การเรียนชุมชน ชาวไทยภูเขานะครับแม่ฟ้าหลวงนะครับเด็กๆที่นี่ดีใจนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูความรู้สึกของเด็กท่านอื่นๆว่า สำสำหรับน้องก็อยากจะเอาไปใช้ เลี้ยง ทำการเกษตรนะครับเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรทำการเกษตรหลายๆคนก็คงจะดีใจว่าได้รับทุนเอาไปทำอะไรอันนี้ก็เป็นการสู่ความยั่งยืนว่า นักเรียนที่นี่ เรียนดีมีความสุข ตามนโยบายท่านรัฐมนตรีไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับตามไปดูความคิดท่านอื่นๆครับน้องเขาเป็นนักเรียนใน ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงนะครับจะเห็นได้ว่าทำไมเอ๊ะที่นี่นะครับ บางนักศึกษาบางคนก็ใส่ชุดนักเรียนธรรมดาแต่น้องก็พกผ้านะครับ ได้สอบถามน้อง นะครับน้องก็เล่าให้ฟังว่าในการที่จะ วิถีชีวิตชุมชนของเขามีการนับถือ นะครับนับถือศาสนาพุทธนะครับส่วนน้องเขานับถือฤาษีนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี่ในแต่ละชนเผ่านะครับจะมีวิถีชีวิตในการไปอยู่ อาจจะ เหมือนกันคล้ายคลึงกันแต่วิถีชีวิตก็อยู่ร่วมกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวพุทธหรือที่ไหนก็ตามเราอยู่ร่วมกันได้อย่าง มีความสุขนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของชุมชนที่นี่นะครับก็พี่เจนนะครับเป็นพี่สาวนะครับที่ จัดการศึกษามาเกี่ยวกับสกลมาสู่กศนอย่าง อย่างหลายๆอย่างนะครับ ถามคำถามสุดท้ายพี่จากกศนมาสู่สกลในการจัดการศึกษาของที่สูงเนี่ยพี่พี่เจนให้แง่คิดยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เราน่าจะยังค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 อนเซปต์เดิมของเราไว้คือให้โอกาสกับทุกคนนะคะ แต่ว่าวิธีการกระบวนการก็คือเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง แล้วก็มีช่องทางการเรียนรู้ที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ระยะทางหรือพื้นที่ไม่ใช่อุปสรรคในการเรียนรู้ค่ะ
ครับนั่นเป็นไบฮาสของพี่เจนที่พูดจากใจนะครับติดตามความคิดเห็นของท่านพี่ๆท่านอื่นๆนะครับกับพี่มาโชว์ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หนูคุยกับคุณลุงหน่อยได้ไหมคะ โอเคชื่ออะไรคะ
ชื่อสัสินีค่ะ
สันสนีเรียนอยู่ที่
วีเคอร์ค่ะ
ที่ไหนนะคะ
วีเคอร์ค่ะ
วีเคอร์นะครับเรียนอยู่ชั้นระดับไหนคะ
ปห้าค่ะ
ปห้าเวลาคุณครูอยู่ที่โรงเรียนคุณสคุณครูสอนอะไรบ้าง
คุณครูสอนภาษาไทยค่ะ
สอนภาษาไทย
ค่ะ
พูดชัดยัง พูดโดยโดยส่วนใหญ่พูดชัดไหม
นิดนึงค่ะ
นิดนึงนิดนึงได้สอนวาดภาพไหม
สองค่ะ
หนูวาดภาพสวยไหม หรือไม่ค่อยสวย
ก็สวยค่ะ
สนุกไหมเวลาครูก็สอน
สนุกค่ะ
แล้วกิจกรรมอะไรบ้างที่ที่หนูสนุกกับที่คุณครูสอน
กิจกรรมวาดรูปค่ะ
ถ้าลูก
ค่ะ
วันนี้ได้รับทุนจะเอาทุนไปทำอะไรคะ
เจ้าทู เจ้าทูไป เจ้าทูไปเรียนน้องค่ะ
เอาทุนไปเรียนหนังสือครับท่านผู้ชมครับเป็นความคิดของเด็กน้อยตัวเล็กๆปห้าคนหนึ่งนะครับที่เรียนอยู่ในพื้นที่สูงนะครับของชาวไทยภูเขานะครับเราก็ ยินดีกับน้องเขาด้วยนะอยากจะบอกอะไรกับคุณคุณตาไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วโอเค bye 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 ที่ bye bye กล้องลูก ครับตอนนี้นะครับพี่มาโชว์นะครับก็อยู่กับท่าน สาธารณสุขนะครับของ อำเภออุ้มผางนะครับหรือเรียกอีกในบทบาทหนึ่งว่ารบสตนะครับท่านมีบทบาทในการดูแลสุขภาพของประชาชนแล้วก็ตลอดจนนักเรียนของเราก็อยากจะเรียนถามท่านนะครับ นักเรียนที่นี่นะครับที่ไปใช้บริการส่วนใหญ่ ให้บริการอย่างไรบ้างครับ
อ่าถ้าเป็นนักเรียนในพื้นที่อำเภออุ้มผางค่ะส่วนใหญ่เราก็จะพบ เป็นโรคระบาดเสียส่วนมากนะคะในนักเรียนก็จะมีทั้งโรคมาลาเรียที่เป็นอันดับหนึ่งของอำเภออุ้มผางแล้วก็เป็นโรคติดเชื้ออื่นๆเช่นอุจจาระร่วงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อเป็นโรคอ่าประจำถิ่นตอนนี้ของอุ้มผางก็ยังมีไข้เลือดออกอีกอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่โรคระบาดอยู่โดยทั่วไปแล้วก็เอ่อเป็นโรคทั่วไปที่แบบพบได้ในทุกพื้นที่ก็คือโรคอ่าทางเดินหายใจ ที่ที่มีอยู่ตลอดนะคะแล้วเอ่อจะพบอยู่ในหมู่เด็กนักเรียนก็ถ้าเป็นพื้นที่บนดอยเนี่ยจะให้น้ำหนักไปทางโรคมาลาเรียมากกว่าค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าในพื้นที่นะครับโดยโดยส่วนใหญ่ก็เป็นภูเขากว่าพี่มาโชจะขึ้นมาได้มีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย กว่าโค้งนะครับยากลำบากมากแล้วก็บริหารยุ่งยากมากอย่างดีนะครับที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านก็ยังให้ความดูแลเกี่ยวกับการศึกษาของชาวชาวสกลก็ต้องกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับตอนนี้ท่านอธิบดีมาแล้วเชิญไปที่อธิบดีเลยครับ ครับ ครับตอนนี้นะครับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับท่านธนากรนนเหนือนะครับก็ได้เดินทางนะครับมาถึงใน อาคารพิธีแห่งนี้นะครับเพื่อทำพิธีมอบทุนการศึกษาให้เด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือนะครับกับนักเรียนส่งเสริมนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงนะครับ ของสำนักงานสกลประจำจังหวัดตากนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองแล้วก็ประชาชนด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็มาติดตามชมว่าท่านอธิบดีจะมอบนโยบายหรือยุทธศาสตร์หรือการแนวคิดแนวการบริหารงานให้กับพี่น้องชาวสกรในเขตอำเภออุ้มผางยังไงมาตามดูท่านอธิบดีครับ ครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็ได้ชมรายการแสดงต้อนรับท่านอธิบดีธนากรดอนเหนือนะครับในรายการ พิศวง นกฮูกนะครับซึ่งเป็นศิลปะพื้นบ้านของความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวไทย ภูเขาแม่ฟ้าหลวงนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ในกิจกรรมนี้ก็ยังมีการ มอบทุนนะครับของแม่ฟ้าหลวงนะครับก็คือพระพันปีพระพันปีนะครับก็คือพระราชินีในองค์รัชกาลที่เก้านะครับยังให้ทุนการศึกษาแก่ชาวไทย นะครับภูเขานะครับเป็นโครงการแม่ฟ้าหลวงให้ทุนทุกปีครับปีนี้ให้ทุนเช่นเดียวกันสามร้อย สี่สิบแปดทุนนะครับปีที่ผ่านมาค่อยวันนี้พระองค์ท่านมีเมตตาเมตตานะครับกับพี่น้องชาวไทยภูเขานะครับเป็นโครงการแม่ฟ้าหลวงไปดูการมอบทุนกันครับ
สกรพังงา
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด ก็ได้เห็นความมุ่งหมายและความตั้งใจที่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านได้ตั้งใจที่อยากจะให้ทุนการศึกษาสำหรับเด็กในสภาวะยากลำบาก ชื่นชมคุณครู
สกรพังงาวาไรตี้ เต็มไปด้วยความฮาและไอเดียดี ปล่อยหัวใจให้โลดแล่นไปทุกที่ ที่นี่คือพื้นที่ของเรา สกรพังงารวมใจไว้ สร้างรอยยิ้มเติมฝันให้ทุกวัย
ครับท่านผู้ชมครับนะสกรระดับอำเภออุ้มผางนะครับมี สโลแกนหรือมอตโต้ว่าประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพมีความสุขพร้อมเข้าสู่สังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต อันนี้คือโจทย์และก็คำถามนะครับที่อยากจะ การทำงานต่างๆนะครับให้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่คิดไว้วันนี้นะครับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ท่านธนากรดอนเหนือแล้วก็คณะพร้อมผู้บริหารของสกรประจำจังหวัดตากนะครับก็ได้มาเยี่ยมชมและให้กำลังใจนะครับชมนิทรรศการของเด็กของครูนะครับ ก็ถือว่าในผลงานต่างๆทักษะการเรียนรู้สู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นคำตอบที่ชัดเจนที่นี่อุ้มผาง อันนี้เป็นผลงานของเด็กนักเรียนที่ตาม ที่ท่านอธิบดีได้ให้นโยบายไว้ไม่ว่าในเรื่องของ อาร์ติสนะครับในเรื่องของการวาดภาพในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในเรื่องของหัตถกรรมนะครับก็เป็นโจทย์หนึ่งที่ทางกรมส่งเสริมการเรียนรู้โดยโดยท่านอธิบดีได้มอบโจทย์ว่าเด็กที่นี่นะครับควรมีทักษะการเรียนรู้และก็ควรนำชีวิตวิถีชีวิตไปสู่ความยืนและก็มีรายได้มีงานทำแล้วก็มีความสุขนะครับจะเห็นได้ว่าน้องๆเขานิทรรศการนะครับเอาผลผลิตมารายงานนะครับเห็นได้ว่าเล่าถึงวิถีชีวิตนะครับของแต่ละเผ่าแต่ละชุมชนนะครับก็มาดูที่ตรงนี้นะครับทุนการศึกษาของเด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือนะครับของกลุ่มบ้าน ตะละโพนะครับระดับสกรระดับอำเภออุ้มผางนะครับจะเห็นได้ว่าเด็กๆที่นี่นะครับรับทุนไปทำอะไรบ้างเช่นบางบางท่านบางคนก็ไปเลี้ยงโคกระบือบางโครงการก็ไปเลี้ยงสุกรแล้วก็ไก่พื้นบ้านนะครับ ก็นำทุนเหล่านี้นะครับไปสู่การ ทำอาชีพและมีรายได้มีงานทำเด็กๆที่นี่น่ารักมากครับ พี่มาโชว์ได้สอบถามแล้วน่ารักนะครับแล้วก็บางคนก็อยากได้ ทุนไปเรียนต่อบางคนก็อยากได้ทุนในการสนับสนุนการศึกษาแล้วก็ไปทำประกอบอาชีพต่างๆ
สกรพังงาวาไรตี้ แต่งไปด้วยความฮาและไอเดียดี ปล่อยหัวใจโลดแล่นไปทุกที่ ที่นี่คือพื้นที่ของเราสกรพังงารวมใจไว้ สร้างรอยยิ้มเติมฝันให้ทุกวัย ทุกที่เหงาทุกที่เศร้ามาไวไว้ ที่นี่คือที่นี้ไม่ห่างกัน มาพร้อมรอยยิ้มมาพร้อมเสียงหัวเราะ เติมความสุขในใจเราเสมอไป ร่วมแรงร่วมใจไม่ว่าจะเวลาใด ที่นี่คือที่ที่เราร่วมทางกัน สกรพังงาวาไรตี้